เคยสงสัยไหมคะ ทำไมบางคนเกิดมาผิวพรรณงามหน้าตาสดใส แต่ในขณะที่บางคนกลับไม่เป็นเช่นนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นของตน กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวหรือประณีต เพราะฉะนั้นความงามหรือไม่งามไม่ได้ขึ้นอยู่ด้วยความบังเอิญ แต่เป็นผลจากกรรมที่เราทำไว้ คนที่ชอบโกรธ ด่าว่าทำร้ายผู้อื่น กรรมจะส่งผลให้รูปร่างไม่น่าดู ตรงกันข้าม คนที่มีเมตตาอ่อนโยนไม่โกรธง่าย ไม่เบียดเบียนใคร กรรมจะส่งผลให้ผิวพรรณผ่องใส รูปก็งดงาม สิ่งที่เป็นอยู่ในชาตินี้คือผลของกรรมเก่า แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ยังเลือกที่จะสร้างได้ ถ้าหากอยากงามในภพต่อไป ก็ให้เริ่มเจริญเมตตารักษาศีลทำทาน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ แม่จอยก็ขอให้ทุกคนมีตนและธรรมะเป็นที่พึ่งนะคะ